เรื่องสวยนะ
มาหาลอจ้ะพี่น้องป้ามาหาลอเด้อค่ะสำนักงานเขต บางเขนค่ะ มาไหว้พระจ้ะพี่น้อง วัดพระศรีมหาธาตุค่ะ สายวอกนี่เราไป
ตอนนี้เรากำลัง
ไปเป็นนั่งแบบไปเนี่ย หุ่นคนงามนี่จ้ะพี่น้อง <laughs>
สะพานใหม่รามอินทราวิภาวดี
ลงทางอะยังว่าเวีย
ที่ไป ถ้าไปให้ขอ
ให้เจ้ากวางควางไว้ นี่แต่ขันในพลในพันในหมื่นผลตัว
ในส่วนนี้นี่จะเป็นส่วนที่ฌาปนกิจศพ ของผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นข้าราชการทหาร
แมนพวกทหาร
วัดนี้ถ้าไม่รวยจริงอ่ะยากที่จะจองศาลาได้ ไปทำบุญวัด้
โอ เออ
ทำบุญไม่วัดยังออกมาคอยคนอยู่มา
เออ โอ้ลมเย็นขนาดเลย
เป็นแบบมานั่งเรียนดีที่อย่างจบ
โอ้เย็นดีไหม
ดีบรรยากาศดี
เย็นดีเย็นดี โอ้ภายบริเวณวัดเพิ่นลมลื่นเนาะจ้ะพี่น้อง ขออภัยเพิ่นบักใหญ่หนึ่ง บรรยากาศลมลื่นกันนายพี่น้องเอ้ย บ่เคยเข้ามาจักเทื่อจ้ะ มาไหว้พระจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้ชมจ้ะ โอ้ยผู้หลู่พามาเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าบ่เคยมาจักเทื่อ โอ้ยบัวย่างงามเลยนี่ คุณนั่งแบบเขายืนอยู่คุณพี่น้อง <laughs> อย่าหันหลังให้แม่ละนั่งแบบ เสียงหยัง โอ้สวย โอ้เสียงไก่